Yesterday I make a with garlic bread oh on online customer come and like
You can take one baguette and the small one.
เอาไหน จ้ะอันนี้อันนี้ เอาเนี่ย
Yeah, I take this parcel.
Oh yeah, yeah.
เออ
ใส่ลงไป
เอาใส่น้ำกันได้บ่โอเค โอเค อันนี้ ก็
All right.
เอา one hundred after อ่า total โอเค
ขอบคุณครับ
แต่เนี่ยบ่บ่อยากจับเงินหลาย
เออ
เซฟเอาเนาะ
โอเค โอเค มองอัน อันนี้เพิ่นสั่งติเนี่ย
บ่จ้ะ
อัน parcel เนี่ย อัน อันนี้
บ่หนูเฮ็ดเป็นถุงมาสิเพราะว่ามันเหลือบ่หลาย
เจ โอ้
บ้านเพิ่นมาอยู่บ้านอยู่จ้ะ
อันนี้ อันนี้ห้าสิบบาทเนาะ
จ้ะ
มาดามขนมวันนี้มีอะไรบ้าง
ไม่เยอะค่ะ
อันคนที่เขาสั่งเขามาเอาหรือยัง บอกมีคนที่เขาเจ้าสั่งไว้
อ๋อบ่จ้ะบ่มี
อ๋อ มื้อนี้เอ่อเอาอันนั้นเด้ มองอัน อันนี้เพิ่นสั่งติเนี่ย
บ่จ้ะ
อัน parcel เนี่ย อัน อันนี้
บ่หนูเฮ็ดเป็นถุงมาสิเพราะว่ามันเหลือบ่หลาย
เจ โอ้
บ้านเพิ่นมาอยู่บ้านอยู่จ้ะ
อันนี้ อันนี้ห้าสิบบาทเนาะ
จ้ะ
เบอร์โทรเฮามันหยังเกาะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหก
แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์
แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์ อันนี้มาดามม่งผู้ใดต้องการที่จะโทรสั่งขนมปังเยอรมันฮ้อนๆใหม่ๆหอมๆ อยู่ที่หนองบัวลำภูก็สามารถโทรสั่งเพิ่นได้เนาะ อันเก่าเคยเฮ็ดคลิปไปแล้ว เบอร์โทรเก่า โอเคเนาะ มีคนถามนะ มีคนเขาขอเบอร์โทร อันนี้ตัวจริงเสียงจริงอยู่สปอร์ตบาร์เนาะ เอามารับของได้ที่นี่ หอม